สวัสดีครับ ผม Aroon C มาฝึกพูดภาษาอังกฤษ แบบง่ายๆ ขั้นพื้นฐานนะครับ ประโยคง่ายๆ เอาไว้ใช้พูดนะครับ เวลาที่เราอยู่หรือพบเจอชาวต่างชาติ ประโยคที่หนึ่งนะครับ Aaron and I are friends. Aaron and I are friends. ประโยคนี้ก็หมายถึง Aaron เนี่ยกับกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ เราก็จะสังเกตว่า Aaron and I สองคนนะครับ ก็ต้องตามด้วย are นะครับ Aaron and I are friends. Aaron กับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ ประโยคที่สองนะครับ We have been friends for a long times. We have been friends for a long times. คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะครับ ก็สังเกตดูว่า for a long times นะครับ ก็เป็นเวลานานนะครับ ประโยคที่สามนะครับ He can make me laugh. He can make me laugh ก็คือเขาเนี่ยสามารถทำให้ผมเนี่ยหัวเราะได้นะครับคำว่าหัวเราะได้ในที่นี้ก็คือมีความสุข คืออยู่กับเขาแล้วเนี่ยก็มีความสุขนะครับ ประโยคที่สี่ He is a very special friend หรือ He is a very special person หมายความว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษหรือเป็นเพื่อนที่พิเศษของผม ซึ่งต่างไปจากเพื่อนคนอื่นนะครับ ประโยคต่อมานะครับ He listens to my problems when I need help นะครับ He listens to my problems when I need help ก็หมายความว่าเขาเนี่ยจะฟังปัญหาของผมนะครับ ทุกปัญหาเลยนะครับ ทุกปัญหาเลย เมื่อเวลาที่ผมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็คือความหมายนะครับ ประโยคที่หกนะครับ He never gets angry me even when I make a mistakes. He never gets angry me even when I make a mistakes. หมายความว่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยที่จะโกรธทั้งทั้งที่บางครั้งผมเนี่ยก็ทำผิดนะครับเขาก็ไม่โกรธนะอันนี้ก็เป็นนิสัยที่ผมชอบนะเขาคือเขารักผมเขาก็ไม่โกรธผมเวลาผมทำอะไรผิดอะไรประมาณนี้นะครับ ประโยคที่ เจ็ด นะครับ We'll find a way. We'll find a way คำนี้ก็เป็นประโยคนี้ก็เป็นประโยคสั้นๆนะครับ ก็หมายความว่าเราจะหาทางในกรณีที่สมมุติว่าคือเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เราก็ไปปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาใครก็แล้วแต่นะแล้วอีกคนหนึ่งก็ให้กำลังใจแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเรา แล้วก็พูดว่า We'll find a way คือเราจะมาหาทางกันนะครับ ประโยคที่ แปด นะครับ Nobody sits with me. Nobody sits with me อันนี้ผมอยากจะให้ดูคำว่า sit มี s เพราะว่า nobody เป็นเอกพจน์นะครับ Nobody sits with me ก็หมายความว่าคือไม่มีใครมานั่งด้วยกับฉัน มานั่งด้วยกับผม อาจจะเป็นกรณีเวลาอยู่ในห้องเรียนก็ไม่มีใครมานั่งกับผมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าประโยคนี้เป็นประโยคตัวอย่างที่ให้ดูเรื่อง nobody เป็นเอกพจน์ แล้วก็กริยาก็เติม s นะครับ ประโยคที่ เก้า นะครับ Why do they need more money? Why they do why do they need more money ก็หมายความว่าทำไมนะครับเขายังต้องการเงินอีก ในทำนองที่ว่าคือทั้งๆทที่รวยอยู่แล้ว ก็ยังจะอยากได้เงินมากขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ประโยคที่ สิบ นะครับ Money can buy everything they need. Money can buy everything they need คือก็เหมือนทุกคนรู้แหละครับ เงินเนี่ยสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่จริงๆแล้วซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดของคนรวยคนมีสตังค์ใช้เงินซื้อจนเคยชินเคยตัวนะครับ ประโยคที่ สิบเอ็ด นะครับ What are you going to do today? นะครับ What are you going to do today? หมายความว่าวันนี้คุณจะทำอะไร คุณจะไปทำอะไรนะครับ ก็เป็นคำถามง่ายๆนะครับ เป็นคำถามที่ส่วนมากคนสนิทกันหรือคนรู้จักกันจะถามนะครับ ประโยคต่อมานะครับคำตอบก็คือ I'm going out นะ I'm going out ผมจะออกไปข้างนอกหน่อย <laughs> ง่ายๆเลยเหมือนกัน ออกไปข้างนอกนี่ก็ไปทำอะไรได้หลายอย่าง ไปช้อปปิ้ง ไปดูหนัง ไปสารพัดนะครับนะ I'm going out หรือ I'm going outside นะครับ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประโยคต่อมานะครับ ประโยคที่ สิบสาม There's somebody here for you. There's somebody here for you หมายความว่าเนี่ยมีใครมาหาคุณนะเนี่ยนะก็จะพูดอย่างนี้สั้นๆนะครับ There's somebody here for you นะครับ มีใครมารอคุณอยู่เนี่ยนะประโยคที่ สิบสี่ นะครับ I live next door to you. I live next door to you ก็หมายความว่า ฉันเนี่ยอาศัยอยู่บ้านถัดไป next door ไม่ใช่ประตูถัดไปนะครับ next door หมายถึงว่าบ้านถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านมา อาจจะมาแนะนำมาคุยแล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยฉันเนี่ยอยู่บ้านถัดไปนะ ประโยคที่ สิบห้า นะครับ How can I pay you for what you've done? How can I pay you for what you've done? หมายความว่า แล้วฉันจะตอบแทนคุณยังไง ในสิ่งที่คุณทำกับฉันมาเนี่ย คือทำดีกับฉันมา หรือทำดีกับผมมาเนี่ย แล้วผมจะตอบแทนคุณยังไงนะครับ ประโยคที่ สิบหก นะครับ No, no, you don't need to pay anything นะครับ No, no, you don't need to pay anything หมายความว่า ไม่ไม่ไม่คุณไม่ต้องมาตอบแทนอะไรผมเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเต็มใจช่วยนะครับอ่าประโยคที่ สิบเจ็ด นะครับ I'm happy to help you. I'm happy to help you หมายความว่าผมเนี่ยมีความสุขนะมีความสบายใจที่ได้ช่วยเหลือคุณนะครับ ประโยคที่ สิบแปด นะครับ Why are you all so sad? Why are you all so sad? ทำไมพวกคุณดูเศร้าๆนะครับ หรืออาจจะเดินมาแล้วก็มาเห็นเหตุการณ์พอดี เอ๊ะ ทำไมนั่งหน้าเศร้ากันทุกคนเลย ก็เลยถามคำนี้ขึ้นมา Why are you all so sad? ประโยคที่ สิบเก้า นะครับ Everybody is waiting for us now. Everybody is waiting for us now ก็หมายความว่า ตอนนี้ทุกทุกคนเนี่ยกำลังรอพวกเราอยู่นะครับ คืออาจจะนัดกันนะครับ นัดกันที่ใดที่หนึ่ง แล้วเผอิญว่าทางเราเนี่ยเกิดปัญหา เกิดไปไม่ทันหรือไปไม่ได้กำลังแก้ปัญหากันอยู่ ก็เลยนั่งคอตกอยู่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ประโยคที่ ยี่สิบ นะครับ How can I thank you? How can I thank you? นะครับ ประโยคนี้ก็มีความหมายว่า แล้วฉันจะขอบคุณคุณได้ยังไงนะจะจะให้ฉันขอบคุณคุณแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ How can I thank you? นะครับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะคือคำถามด้วยนะครับ ประโยคที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ No no need to do anything. No no need to do anything ก็หมายความว่าไม่ไม่คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องขอบคุณอะไรผมไม่มีปัญหานะครับนะก็เป็นประโยคสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ จากผม Aroon C ครับ